ราชอาณาจักร เทคอไลท์กิวนักผจญภัย อาชีพตั้งเยอะ ดันเป็น tame monster น่ะเหรอ ฮึ นี่นายรู้ไหมในโลกนี้น่ะมี monster ต่างๆมากมาย และเพื่อ monster นั่นพูดอีกอย่างก็คือต้องทำพันธสัญญากับ monster และใช้เป็นค่ารับใช้ นั่นถึงจะเรียกว่าได้ว่า tame monster ครับ แล้วนายรู้ไหมว่า monster ทำอะไรบ้าง สู้ไปด้วยกันเคียงข้างกับข้ารับใช้ครับ แล้วก็สนับสนุนด้านข้อมูล ถ้านายรู้ขนาดนั้น งั้นก็ขอถามหน่อย ทั้งๆที่ไม่ได้พา monster มาเลยสักตัว แล้วตรงไหนของนายเป็น tame monster กันล่ะ ที่พูดให้ฟังนี่ไม่ใช่หน้าที่ด้วยซ้ำนะ นายสมัครกิลด์ที่นี่ไม่ได้หรอก อะเอ๋ ผมเป็น tame monster ที่สามารถ tame มอนจำพวกมายาได้นะครับ คุณคงจะมองไม่เห็น แต่ว่าตอนนี้ข้ารับใช้อยู่ตรงนี้ เธอเป็นภูตไฟนะครับ ชื่อว่าแคลร์ พอได้แล้ว มามีสองนะครับ ตอนนี้กำลังเฝ้าบ้านอยู่นะ เชิญตัวออกไปด้วยครับ ครับ อาชีพศักดิ์สิทธิ์ของผมก็คือ tame monster แต่เผ่ามายาที่ผมสามารถทำสัญญาด้วย นั้นเป็นเผ่าที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ หรือได้ยิน เพราะแบบนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนกิลด์ไหนก็ไม่มีใครเชื่อเลย ทำให้จบแบบนี้ตลอด นี่หมอนั่นเพิ่งพูดมายาหรืออะไรนะ หรือว่าจะเป็น tame monster ที่ไม่เอาไหน ที่เขาลือกันหมายถึงคนโกหกที่บอกว่ามี monster ล่องหนใช่ปะ ได้ยินว่าหมอนั่นมาจากต่างประเทศด้วยละ ก่อนจะรู้ตัวข่าวลือนั่นก็กระฉ่อนไปทั่วซะแล้ว ไม่ได้โกหกนะ โธ่ ทุกๆกิลด์ก็เป็นไส้แบบนี้กันหมดเลย พูดเหมือนๆกัน แล้วก็ไล่นายออกมาเนี่ย พูดมายา พูดไฟ แคล ช่วยไม่ได้ล่ะนะ พูดอธิบายมันก็มีขีดจำกัดอยู่ ช่วยไม่ได้ที่ไหนกันเล่า จะกี่ครั้งกี่ครั้งก็พูดแบบเดิม ฉันจะโมโหแล้วนะ ก็มาบอกว่าโอตาคุไม่เอาไหน แล้วโกหก พวกนั้นต้องเป็นคนปล่อยข่าวแน่ รู้ไหมที่แคร์โกรธแทนผมแบบนี้ ผมก็เลยผ่านมันมาได้นะ โดยที่ไม่โกรธ ฮะ ขอบคุณนะ ปัดโธ่ นายก็น่าจะโกรธเพื่อตัวนายเองนะ ดีใจจังที่เธอใจเย็นลงแล้ว ว่าแต่นายจะทำยังไงต่อหรอ โคฮาคุ นายโดนปฏิเสธจากกิลด์ทั่วประเทศแล้วนะ แล้วผมจะทำอะไรดีหรอ แล้วผมจะทำอะไรดีงั้นหรอ แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงยะ อะ โกรธซะแล้ว ทำไมต้องยึดติดกับเทมอนขนาดนั้นด้วยล่ะ ถ้าแกล้งเป็นจอมเวทไปพวกนั้นก็ให้เข้ากิลด์แล้ว โคฮาคุจอมเวทสุดเท่ ถ้าฉันอยู่ด้วยก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ ไม่เอาน่า ถ้าไปโกหกเรื่องอาชีพจะถูกจับเอานะ พวกมนุษย์นี่หมกมุ่นกับอาชีพศักดิ์สิทธิ์ชะมัด นั่นสินะ ประเทศนี้ไม่สิ ในต่างโลกนี้มีแนวคิดอาชีพศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหากมีอาชีพที่ดีแล้วก็จะได้งานดีเงินดี ถ้าหากได้อาชีพไม่ดี ก็จะโดนเย็นชาใส่ นั่นแหละที่แต่ละคนถูกตีค่าอย่างเข้าใจได้ง่ายๆ ทางที่ดีและทางร้าย แต่ว่านี่ก็เป็นโลกที่ผมเกิดมา ผมก็ไม่มีทางเลือกต้องใช้ชีวิตตามกฎเกณฑ์นั่น มากกว่านี้ พยายามให้มากกว่านี้ ถ้าหากผมพยายามล่ะก็สักวันหนึ่ง ยินดีต้อนรับกลับนะโคล มายา หมาป่าเทพ เฟลิส ยินดีต้อนรับกลับค่ะ นายท่าน มายา หุ่นเชิด สุเฟีย ทั้งสองคนผมกลับมาแล้วครับ นายท่านเสื้อคลุม ขอบคุณนะ ซูเฟีย เขาเป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง ขอโทษนะ เฟ พลาดอีกแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ตราบใดที่อยู่กับโคก็มีความสุขแล้วล่ะ ขอบคุณนะเฟน เฮ้ย ซูเฟีย เธอจะดมให้เต็มปอดเลยหรือไงฮะ พูดเรื่องอะไรอะคะ เมื่อกี้เธอเอาหน้าไปซุกชัดๆ ไม่ใช่เพราะแคลร์ชอบจิ้นอยู่ทุกวันหรอกคะ ก็เลยเห็นเป็นแบบนี้ ฮะ ฉันไม่ได้จิ้นอะไรแบบนั้นนะ งั้นแสดงว่าจิ้นเรื่องอื่นสินะคะ แหมแหมลามก ไม่ได้ทำเว้ย เธอนี่มันกวนโอ๊ยชะมัด ร่าเริงกันจังนะ นี่โคจะทำอะไรต่อหรอ เรื่องนั้น ผมว่าจะไปที่ราชอาณาจักรบุตมุน ราชอาณาจักรบุตมุนที่มีกิลด์เทมมอนใช่ไหม ใช่แล้วแคลร์อย่างที่แคลร์ว่านั่นแหละ โคไปที่ไหนก็จะไปด้วยนะ เฟน ท่านโคฮาคุ ฉันก็จะไปด้วยค่ะ ท่านจะให้ฉันไปที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นล่ะค่ะ ช่วยไม่ได้เหรอนะ ฉันก็ไปกับนายด้วย ซูเฟีย แคร์ ขอบคุณนะ งั้นเตรียมตัวกันเลยเถอะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันพรุ่งนี้เลย รับทราบค่ะ เข้าใจแล้ว ไปเลย ไปเลย ไม่จริง นายท่านของเราได้ถอดใจจากเทอร์โคไลท์แล้ว และตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่บูมุต แต่โคฮาคุเป็นเหตุผลเดียวที่ฉันย้ายมาประเทศบ้านนอกอย่างนี้เลยนะ ทางฉันก็เพิ่งจะถูกนับถือเป็นเทพจากประเทศนี้เอง ข้าดันไปมอบพรให้ใครบางคนด้วยสิ โปรดใจเย็นๆกันก่อน อย่างที่ดิฉันบอกไป นายท่านของเราถอดใจกับประเทศนี้แล้ว นั่นหมายความว่า ไม่เพียงประเทศนี้ไม่เห็นค่าของนายท่านของเรา พวกนั้นยังผลักไสไล่ส่งจนทำให้เขาต้องตัดสินใจออกจากประเทศนี้อีก ถึงเผ่ามายาทุกคน นายท่านของเรานะ ต้อง ทุกท่านยังจะมีความอาลัยอาวรณ์ต่อประเทศที่ ทำให้นายท่านของเราจนมุมขนาดนี้อีกลึ
ไม่เลย
ไม่เลยไม่เลยสักนิด
ไม่เลยสักนิด เฮ้ย
วันต่อมา ราชอาณาจักรเทอร์โคไลอะไรนะ ไม่มีคำทำนายจากท่านไกอา เจ้าได้มอบเครื่องเซ่นไหว้ไปแล้วหรือ ครับ คราวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เข้าใจแล้ว แต่จงตั้งมั่นในศรัทธาเข้าไว้อย่าได้หยุดหย่อนจนกว่าเราจะได้คำทำนายจากไกอาพะยะค่ะ ฝ่าบาทเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ เอ๊ะ อะไรกัน คือว่านักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของกิลด์ท่านเซียนดาบจู่ๆเขาก็ไม่สามารถใช้ skill ได้ครับ เอ๋ ละร่างกายไม่พร้อมเฉยๆใช่ไหม ไม่ครับ เขาบอกว่าจู่ๆก็ไม่สามารถใช้ได้เลย นั่นมันไม่จริง อะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม skill ที่เป็นพลังจากภูตถึงใช้งานไม่ได้ขึ้นมาล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฝ่าบาท คุณภาพของน้ำถดถอยอย่างรวดเร็วเลยครับ นักบุญของกิลด์เราเสียพลังของเธอไปแล้วครับ เอ๊ะ ยอดจอมเวทของกิลด์เราก็ด้วยครับ เดะ กระทั่งนักแปรธาตุของเรา เดี๋ยว อากาศปนเปื้อนขึ้นมาแล้วครับ มีรายงานว่ามีฝูงปีศาจกำลังทะลักเข้ามาครับ เฮ้ย อย่าพูดพร้อมกันหมดเซ่ เอ๊ะ หึ มีอะไร อ๋อ ไกอา ฉันลืมบอกลากับผู้นำของโบสถ์ไปเลย ฉันไม่เห็นจะจำได้ เมื่อเราออกจากประเทศนั้นแล้ว ประเทศนั้นก็มีชะตาต้องพินาศแล้ว จะบอกลาหรือไม่ไม่ต่างกันหรอก
งั้นก็ไม่เป็นไร ข้าเองก็ยึดสกิลดาบทั้งหมดที่ให้มนุษย์ไปแล้วด้วย มันคงไม่ได้จำเป็นสำหรับประเทศที่ทำเรื่องไม่ดีกับท่านโคฮาคุหรอก เห็นด้วย เห็นด้วย ยังไงที่พวกเราต้องทำตอนนี้คือไปกับท่านฮารุโตะไม่ว่าจะเป็นที่ไหน
ทิ้งอย่างอื่นเอาไว้เบื้องหลัง
เห็นแล้วละ เมืองหลวงของราชอาณาจักรวุฒมุน อเล็กซ์ โคฮาคุ คราวนี้ต้องทำได้แน่ มั่นใจเข้าไว้ล่ะ ไปยังที่แห่งใหม่ด้วยกันกับทุกๆคน ก็ต้องขอขอบคุณที่ดูจบคลิปกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมมาพากย์นะครับ ถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยณที่นี้ละกันนะครับผม นี่เป็นหน้าเพจผู้แปลนะครับ ฝากไปติดตามเพจผู้แปลเขาด้วยนะครับ